มันบุมีกระช่า,างอะไแบบแม,แบบมันช่างกไปยากอึดเนี่ยพี่น้องเลยแม่ก็เลยมาถามเบิง้งเพราะว่ามาเห็น <โด S 1> นี่กะคือเตะหึงแล้วหนะัวหน้าอ่าก็เลยว่าเอามาเบิ้งกะนะ่อนหน้าน้องพ,อพองอี่นะ้องเพิ่นเส็ดมื่อใดนะแต่ว่าพอมาฟังเบิ้งนี่กะอ่าจนกลัวมีเงินเน,ะนาะถึงกลมีเงินอ่ายืนยันดีขึ้นด้วยเป็นเงินเท่าไหรสามล้านสามล้านถธนเลยแม็นบ่โดย โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้อง FC ประสบความสุขคนเดอ้อเนาะบัวชยิยู่ใกล้อยู่ไกลพี่รองเลยมาพบมาพอก,ก,กับเบาวจิตอุทุมพรคือเก่าเนาะอ่าและกกับน้องเยาสบายดีโดยพี่เชีงไทยมานี่เฮียยังมันี่มานี่นะอยู่เฮือน <laughs> กินข้าวแล้ว,ลวได้ยังกินได้ยังกินปองปลาเปาเตียงมาให้อแ่บอยู่บ่ แคบลายเพราะฉะนันน้องพอพี่รองเลยเอา้าการเมือ้ก็คือว่าเดินน้องพอพี่รองทั้งปริเทศเองกับมาได้เข้ามาทั้งงานหาน้องยาวนี่ก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะน้องยาวเนาะโดนอยู่บ่โดนโดนแหงคิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดคิดหอด,ด,หอด <c ười> โอเป็นจังได้คือนหน่ะแล้วเหรอบ่ยังยังโบราณแล้วเพิ่งไปได้สิแล้วยังบูมีเงินจ้างสร้างอยู่ยังบูมีเงินจ้างสร้าง อ่าตัวสร้างช่างค่าช่างเท่าไรยังบัวหูคาโน้อยนะออคน้อยยังบัวชั้นหูโดยโอ้คาช่างเพิ่นกับบจักเนาะว่าประมาณเท่าไรเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นอยู่อยู่บ่อยู่โอ้อยู่เพื่อนอะวะโดยอ่าเดี๋ยวสิเข่าไปถามเมึงทางอ่าพ่อเพิ่นเนาะว่าค่าสูงค่าช่างเท่าไรเนาะแต่ว่าประเภทพวกบล็อกนี่มีอยู่บ่บล็อกดินบล็อกน่อมีอยู่บ่มี กับมีนะเดี๋ยวมันบพอมักพ่อเฮือนดยโอ้เมื่อวานี่พันฮอดแม่พันฮอดแม่ดูชิฮอดแม่ใช่แม่ตัวนั่นได้ตัวเขาคุยกับแม่โอ้มีทั้งป้ามีทั้งแม่บ่ชิ้นทอดเพิ่นบ่โอ้ด้วยดยพี่เองเงยเอาเพิ่นกับชิอ่าตื่นมาเราโบเห็นเพิ่นแบบนี้เอ้าสั่งว่าเทอเนาะ โบเห็นดีๆบัตนี้เนาะคือโบดึงออกมาจากคุ่มพันธุ์มาอยู่น้ำรดเป็นเังนไรมันแบบมันแบบโองมันเห็นโบเนย่ยชิ้นหอนเพิ่นได้เนาะโดยโอ้โดยโดยพี่ดาวเงยโอ้เป็นเังนไรเพิ่นงามอยู่บ่งามแหงงามแหงเลยโอ้โหจากย่องแด้น้องเหยาวนี่เนาะพ่อพี่ดองจะเล่าโอ้โหสุดยอดเลยเนาะอาขอบใจขอบใจน้องเพิ่นเด้อเนาะอาอ่ะขายุ่งขายน่องสั่นก็ได้ อ่าเดี๋ยวจีอ่าโดยซื้อขนมน้องพ่อพี่น้องมาตอนน้องเหยาข,าของโปรดของโปรดเลยเมนบอกอา่ากินให้เบิด์ได้แหละแต่ว่าอ่ายอมกินเนาะเพราะว่าคำที่กินเบิดนี่ก็ยันแปลเป็นไขอ่ากินได้เมื่อเอาเด้อน้องเด้ออือป้าป้าป้าเข้าไปทั้งงานาในเฮือนสนอบบันนี้ก็ได้โอเคน้องพ่อพี่น้องีประมาณนี้แหละน้องพ่อพี่น้องทางมือจีเล่งก็จะได้เข้าไปถามไทยเนาะอ่าเยี่ยมยามทำไทยทั้ง อาขอบครัวขอบคุณนะครับพี่น้องมานี่ก็เห็นทั้งบ่าวสาวนักการชาวมุกอาลาบันเพื่อนนะครับพี่น้องเลยป้าโดยเอ้าสบายดีสบายดีโอ้โดยโอ้าทั้งเรยเพื่อนก็ได้เน้อเห็นอะไรแล้วนาะโดยสบายดีสบายดีใครมาจังได้คือมาพ่อกันอยู่พี่แมนขินห่อน้องเหยาวเพื่อนไปเดียวบ่ไปถ้าไปมากก็ไปครับทีมงานแน่แหละอาทีมทีมงานไปเขื่อนของน้องแก้ว แมนมาหนนีก็ได้ว่าถ้าเขาเจ้ามอบของแล้วก็เดี๋ยวสิมาถามไทยทั้งนาน้องเดียวถ้านะเป็นจังได้หัวใ่แล้วเออได้บิ่งนึงอ่ะบอกได้บิ่งเนาะเอครึ่งกับโบแมนเนาะครึ่งกับโบแมนดิครึ่งกับโบแมนนะเออโดยโดยนั่งเองนูอยเพิ่นไปทางไหนฉัน ไปซื้อบักหมูไาอยากกินบักหมูก็เลยเอาเงินให้ไปซื้อบักหมูโอ้ขอทาขอทากินน้ํากันเด้อดยโดยเอามีแต่ว่าหาทงอ่าเดี๋ยวๆๆทําทายทั้งเพิ่นก่อนเด้อเนาะป้าตโด้โยพี่น้องเอ้ยเฮาสบายดีสบายดีเป็นหยังคือแงต้องแท้ๆน่ะกินซื้อินตลาดวานี่อ๋อมันยังนบ่น่ะแม่นเออบ่ได้กินตนเลยเนาะโอ้าซื้อม้กิน เป็นโลก้าแหละโดยๆๆพี่น้องโลก้าบ่แม่นได้คอยอยู่จังมือดอกเพิ่นนะให้เอื้อยๆเด้อไปบ่ดียนีไปเช้าไปส่งเช้าก็ได้เออ2เที่ยวเช้น่ะทั้งลูกทั้งแม่แต่ละมื้อน่ะย่างไปไปจักคนไปโลก้านะแม่น่ะ3 4ทั้งแม่น้องเนียน้องดิงน้องเอ่อยอยู่ก็ไปเลยแม่นบ่แม่นอยู่กัน3คนแม่นโอ้นนี้7นั่นเด้เป็นบจ อันนั้นนะตุ้มคองเป็นจังไดเป็นเป็นบาทเล้วเราไปน้ำแม่บบได้บาทไปน้ำแม่บบได้บ่แม่นน้ำคัญที่เข่าโดยด้วยแลเมื่อไปแม่อยู่อือเดี๋ยวเราไปเป็นบาทจะน้ำคันเข่าโอ้เป็นบาทในอันนั้นเห็นบ่ในตุ้มค้องอั่เด้เออเป็นตึ้งนั่นบ่เป็นจังไดด่ะฮะโอ้อันนั้นบ่โอ้เป็นบนชนนะเออเป็นบนชนโอ้ด้วดยเป็นที่คันบ่เจ็บบ่ โอ้ยบริหายามาท่าบ่านฉันท่ายาอันนั้นแหละซือ้อมาเดซิโนโยาหลอดนั่นเด้โดยโดย,โดยนี่เช่นยังไม่ใช่นี่ไวซี่คั่วไอลูกกินนี่นเลยเป็นแบบขวบบอแม่นเขาต้องหั่นนะ<ม>นบอพี่น้องบอเลิกเยอะใกล้ไผ่ได้ได้ๆเระวังคุกไผ่ได้ละ <c oughs> อืมกินแต่เหิงเลยโอ้บริกากินแต่เหิงไหนดิชื่อเท่ายไอายเด้นี้ชื่ออยู่ตลาดซินเศษตข้าเจ้าโอ้อเบงบอนะ โอ้ฮู้จักความแท้นี่เนาะแบ่งเนาะโอ้อ่าน่ะๆเอาแน่นๆนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเออโดยเอาินเศษบ่ือินเศษบ่โดยโอ้เพลงิน่นี่เอ้ยโดยกินินลดมัน เทงเน้นหน่อยเนาะเพราะต้องมาขวดลูกเต้ากินเดี๋ยวมีวิตามินบริการเต่างเลยโอ้ยดูอ่าคือได้ยินข่าวบางทีเพื่อนเซนชันนี่แหละไอ้แม่นก็เป็นจังได้เรื่องกันนะอ่าบล็อกเบกหน่อยยังบุทันได้พอบ่แม่นสร้างเพูดนมาเบ้าว่ะบุพพพอว่ะสร้างเพู่อะไรได้โอ้ว่ะเห็ุได้แล้วว่ะพอจะค็ยคอยไปแล้วว่ะบ่ได้แก่ มันเครื่องบม่พ่อเพิ่นได้เบอร์ยาเห็ดบ่ออยู่เบอไหนก้าเบื้องหนึ่งกะก้าว่าก็เพื่อนว่าทิศนี่และเห็ดกับโมมีเงินว่านะเลยว่าไปสิแต่ว่าขาช่างยังโมท่านมีบ่ขาช่างนะแม่นยังบมมีเพื่อนได้สามล้านตะกี้เพิ่อนว่าสามล้านตายแต่วันนี้เอนขอเพิ่นสามล้านหนยสามล้านก็ได้เพิ่นว่ะเป็นยังเพื่นวะคนบ้านเดียวกันว่าเลยพิ่งพาอาศัยกันว่ะ แลังเพิ่นวัดเฟินอืดแน่เลยบูมีเงินเนาะโอ้บ่แล้วกะแน่เลยเฟินหูว่าเฮาบูมีเงินในถุงในเพินเกะบบบวบายังเพินบ่เพิ่นบ่อยากคิดเนาะแต่ถ้าแบบว่าเออตัวนี้มีเงินแล้วเด้อมีเงินแล้วจึงแบบว่าบอกให้มาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะแม่นบ่เด้เก็คืออ่าเพิ่นคิดว่าแบบ อ่าเราบ่มีเงินเลยแบบว่าบ่บ่อยากเฮ็ดปานใดเนาะโดยแม่นแต่ก็ค่าหั่นค่านี่เพิ่นเว้านะที่ว่าค่าดําหน้าคนแร้แบบค่าหันค่านี่อยู่เว้าแก้ไปแก้มาอยู่่นนะอื้อว่าวอะไรได๋จังว่าบ่ได้กะเอาหนุ่อพี่น้องคั่นว่ามีเงินค่าสร้างก็คือสิได้อ่าบกให้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะซื้อได้ไว้อยู่เพราะว่าทางเงินหายด่วนนะอืันนี้เขาพว้าติดนี่เนาะดําหานดําให้ดํานาดําจ้างผู้แลวว่ะ เสียหาเถอะนะแทนเขาแทนเนี่ยนะเออเพิ่นก็เลยแบบเมื่อกี้เพิ่นก็รับปากแล้วแล้วเพิ่นก็คิดเปลี่ยนใจใหม่แล้วเนาะเงินบ่ได้กับมือเนาะโดยโดยเวลาเกิดอืดแนมเองคนบ่มีเนาะเพิ่นก็ยันต้นกันตัวน่ะแต่เฮาก็บ่เคยตัวหรอกแต่ว่าเฮาคนบ่มีแล้วเพิ่นก็บ่มจะเสื้อเฮาคนได้นะออื้ทำกินค่ําเนาะก็บ่เงินโปมาปรเดี๋ยวนเพิ่นก็สิเฮ็ดแต้แล้วผมก็ได้เสิหามื่อันอย่างสูงสุดเพิ่นว่าเห็นด้วยู่มีแต่เบิ่งก่อนเนาะว่า ฮอ,องบูมีกระช่างแบบแม,มันช่างกไปยากอึอเนี่ยพี่น้องเลยแมนก็เลยมาถามเบิง้งเพราะว่ามาเห็นนี่กะคือ้ตีหึงแล้วหนะัวหน้าก็เลยบ้า,ามาเบิ้งก่อนหนะ้าน้องพ,อพี่น้องเป็นเช็ดมือด่อใดนะแต่ว่าพอมาพังเบิ้งนี่ก็ถึงกลัวมีเงินเนาะถึงกลัวมีเงินยืนยันอีกเทือด้วยเป็นเงินเท่าไหรสามล้านสามล้านถธนเลยเมนบอกโดยชาวถ้าว่าบอก พวกวักพวกนี่ก็สีบุกพ่อกับบักเล็กน้อยบักเล็กน้อยบ่เล็กน้อยต้องลองลองลองมองกรจะลองมังกรโดยเรื่องบล็อกแต่ว่าเรื่องแห้งนี่บล็อกปูนแห่งนะเอาแห่แบบมันเหลือะเทอนเก่าเด้๋ยวสีพ่ออยู่พ่อพ่อได้อยู่เนาะแม่นแล้วก็พวกปูนแล้วก็พวกบ็อกสีบุกพ่อนะปูนกับบ็อกบุกพ่อปูนนี่ประมาณจะสอบก่อ็ปูนนี่อันนี้หาด้เลบ หากระจาสอบบอโดยซื้อมาเจ็ดสอบเจ็ดสอบแหละครับซื้อเติมปูนแดงมาสอบหนึ่งผืนเคยคานแล้วแล้วปูนแดงก็ประมาณจ็ดสอบกว่าปูนนะสิพอหรือว่าสิปลายสอบนี่แหละเหมือนว่าก็มาซื้ออีกบัตนี้ซื้อในประมาณซื้ออีกกับบูเกินประมาณเก้าสอบดอกประมาณเก้าสอบบ่แม่รวมกันเป็นสิปลายสอบนะไชื่อดีนี่สอบแต่สาไอเด้นสอบเป็นหกสิบห้าพันหกสิบห้าเลยแม่บูจิ้ชื่อตอนเฮ็ดเชือนเนาะพี่รองสี่สิบปลายพันเนาะปูนดีๆพี่น้องเลย ปวดผูเนาะอือันไหนพี่ทำคอนได้อะไอ้ข้นข้นข้นไปอยู่บ้านพุ่นงับไปพุ่นบ่อ่างับพุ่นก่อนก็ได้อะอ่ามีแต่บาเห็ดกินเนาะเห็ดกินเห็ดทั้งอนาลูกเต้าแซ่บอยู่บ่น้องเหยว่เชฟปั้นโก้เลยแต่เศร้าผูกกระดาษปั้นทุนแล้วลูกกระได้โดยพี่น้องเลย าคือสีนี้นี่แหละเนาะก็เลยว่าอยากมาถามไทยเบื้องก่อนเนาะว่าอ่าเป็นจังไดเนาะอ่าเรื่องงบในการเฮ็ดเฮือนอ่าเฮ็ดห้อง่า้ทั้งนาน้องเยาเนาะน้องเยาเพราะว่าเฮงงานคิดหอดแห้งฝันเห็นอยู่เนาะน้องเยาก็ไดชอบทุกภาพเลยทราบันเห็นแม่ว่ะเมื่อคืนนี่บอด้วยคือมาบูเห็นว่ะใจเหมดเนาะคงบุลึกออกมาจากคงฝันฝุ่นเนาะ มันแกจะโ้ขวัญที่แรกว่ะทอดเพื่อนบุติลูกได้ขึ้นทอดได้องได้ว่ากับได้จะว่าได้จ่าเพื่อนเนาะได้ว่าได้จ่าเออแม่มาเริ่มมิสมอยไปนะโดยโดยอันนั้นเอาขึ้นไว้าทั้งชงๆในไอเดียเสียหนูอ่าไออันนาพาไปเบิ่งก่อนว่าคือเห็นแบบตากะโลกัมีหรือบ่แม่นเออนั่นแหละคือมันยังนี่แต่ตะกโลกแบบเออเออสองเก็บโดยโดย มาก่อนไอ้มาก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสุดทายบรรยากาศเห็นกับพ,พ,พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ากับอพีหยางก็เห็นทั้งไอ้แกะแต่หึงแล้วเนาะอ่าก็เลยบบยังมาท่านได้อะน่ะมีการเคลื่อนไหวอย่างเลยเห็นน่ะนาะพ่อพี่น้องเลยก็เป็นเพราะไปว่าบ่มีเงินค่าช่างเป็นน้ำมันห่าววติินี่นี่บเ่เนาะเอออันนี้บ่ไอ่ด้ยอืมังกบมงกบบานวินกับมีบ่ได้ไหมบ่ด้วยโอ้อันนี้บ่ตะกระโด,โดน่ะ ờ 12 két. ồ khu khu, đẹp, you know. Oh, đồng, để. Để. oh no. à, bừng bung bừng, lai <laughs> gần và... cả... đây. Oh, khu, you, ồ, khư you, ham, you, ham, you, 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 cả you, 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 อ่าแบบนี้คัน้นคั้นนี่เป็นจังได้แค่เขายังไม่ได้จ่ายเพิ่นนะว่ายังเออหากเพิ่นเมาร่วมเบิร์ดเลยบ่สามล้านแหม่แหม่ฮ<ม>ักูโคลพร้อมทั้งทั้งสาบพร้อมเออแล้วเบิร์ดนะแล้วก็เป็นได้สามล่าสามล้านี่กิ้สามล้านสามล้านสามห้าสิบพันหมดแล้วแล้ว<ม>ต่อเพิ่นลงต่อเพิ่มลงว่าสามล้านได้บ่ได้ยูเพิ่นว่าเป็นยังเพิ่นว่าคนปั้นหนึ่งมือเดียวลงเต๋อปัด เคยได้ลำโตยู่เป็นผักเป็นยาเป็นว่ะนะเป็นมะขุมโอเคก็พอได้มาเอานี่หมวกบวกมวน้อยเห็นนะโดยโดยเคยได้กินตำยูเป็นว่ะมาได้กับสิ่งที่ว่าเฮาหู้อยู่บนนี้ก็คืออาน่ะงบเนาะพ่อพี่น้องอ่าเพราะว่าเฮาบ่มีเงินในถุงหลาทางเป็นกับว่ายันยันนานได้เนาะคันจีไปหาแบบอานาอ่ารับจ้างถ้าเจ้าเถื่อวันท่าทันวันนี่บัดว่านานพอเพิ่นเนาะ พ <ừ> mm. ี่่อกเพื่อนว่าสักซี่หาม,มื่อไหร่แสนหนึ่งสองแสนนะ่นะไปหาโลการับจ้างมากผัดข้าวผัดซื้อหันซื้อไนแน่เนาะโดยแต่ว<บ>่าภายในสามด้านนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะธรรมดาเนาะโดยธรรมาดาของช่างเพื่อนพี่น้องเลยแต่ถามว่าหลายบอกหลายอยู่เนาะพี่น้องสำหรับบัจจิยิงก็หลายอายู่แต่ว่าเขาชุมกษัตริย์บางการสมบัติพักเพื่อนอยู่เนาะโดยโดยฮะโทรศัพท์้ังไงเป็นบ่หาบก่อนก็ได้เนาะพราพี่น้องเลย

นั่นแหละคุณเจ้าโทมาที่ไออืมอ๋อว่าเป็นอย่างไาน้ำนองเยาวได้เหรออืมอ๋อดีใจน้ำเสนอมีแต่ว่าอ่าสุดทายบรรยากาศนี่แหละไอ้ไอทางนาเพิ่นเบิ่งอ่ามีแต่ว่าอ่าเรื่องงบเรื่องบะชังบะชังนี่คืออ่าเรื่องปูนเนาะปูนเท่ากับกาวปูพ่อเนาะ ครับบ <inaudible> ่พอเพิ่นว่าเพื่อซาบเพิ่นเด้ภาษาไทยเพิ่นอีกเพิ่นมันก็ต้องอยู่ที่สอบแล้วโอ้เพิ่นพอว่าในาแน่เนาะปกโลอีกเด้ดยเป็นจังไดน้องยเป็นจังไดลกบ่หาเอดยนั่นเด้เนาะกลังมาถ่ายคลิปน้องยเพิ่นอยู่เ็บลักิเลยแม่นบ่อื โดยเนาะจังไลยกับเดี๋ยวสิมาไทยบรรยากาศเห็นกัปปนาอีฟซีบึงอีกเท่าได้เด้อมีแต่ว่ามื่อนี้กัลุ้นได้แหละเนาะบ่ได้เข้ามาทางกัปปนาโดยโดยก็คือว่าเด้๋ยนาะพ่อพี่น้องเลยก็มีแต่ว่าอยากมาแจ้งเห็นกัปโผเม่พี่น้องได้คู่เนาะเพราะว่าก็มีทางอีฟซีเพิ่อนกับทางไทยเข้ามาบึงว่าเป็นจังไรเนาะทางเฮือนของน้องยาวคนนี้ เห็นหดขันตอนไหนแล้วฮะนะโดยแต่ว่าเขาก็เบิงแล้วก็เห็นถึงควมมาณาจําเป็นเนาะโดยควมจําเป็นของทางนาโดยการการการด่าซ่าเป็นย้อดยั่งขนตะกี้เมิ่อกว่าสิเทศคาดแล้วแล้วก็เห็นเลยพผนวชนะแล้วก็เลยว่าเขาเลยว่าว่าทีนี่ได้บ่สนะแล้วก็ถึงทว่าได้ผมมีเงินเนาะผมมีนะแล้วก็ ตะกี้ว่าเฮ็ดเองนะเฮ็ดเองเลยบัดนี้เลยก็ได้แต่น้ําแอวมันน้ําแอวมันเฮ็ดเองเฮ็ดเองโดยบัดนี้เลสิก่อขึ้นเบ่บ่กล้าเฮ็ดแต่มันเตือนทับอะนะแล้วบ่กล้าเฮ็ดําเ็น้ําแอวน่เฮ็ดเองเฮ็ด2แถวเลยโตมันต่ํานะเฮาเฮ็ดเองได้เนาะคือปาบ่เรียกปาได้เป็นจังได๋ปานได้อยู่บ่ันี้เฮาใใปูนบ่หลายเด้ทางเงมันน่ะ เอาบ่พัดมันเด้เออน้ํามันซ e ึมลงไปโถเด้เออมันอั่งขึ้นไปบนท้ายบาดนี้อังไปบนท้ายมันรถเลยเปงน้ําออกบาดมัน่วมเต็มบาดนี้ยาบาดนี้ยาซะเนาะแม่นเอๆนพี่น้องแสดงว่าอ่าการเฮ็ดเตียงปลานี่ก็ยังยังบ่ทันได้อ่าผ่านเนาะเแต่ว่าเฮ็ดไปซื่อๆเฮ็ดเนาะเ็หมู่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปนําซื่อๆลองเฮ็ดเบิ่งเนาะได้เนาะ บัดนี้เคาเสียดถึงซุกเคาบโกโบก้าเฮ็ดบัดจะมันเจือนถับเลยบัดนี้แล้วมาคิดนะมาคิดใหม่โอ้บบก้าไอเฮ็ดแต่ว่า่อกี้ก็ว่าเศดเองนั่นแหละบัดแล้วมาคิดผมขิดไปคิดมาหลอดตะก้อผ้าจะร่วมบัดเอาะไรคำว่าบัดเจือนนะนะก็ใจสีออกนะหลอเจือนออกเบิดผ้าเลยบัดนี้ใจออกเลยบัดนี้นะเตะกี้กับโบได้บัดนั่นดอกแต่บัดเศดได้แหละผ้ามันเจือนหลอดใจออกเลยเนาะย่านเลยบัดนย่าเลย้วทับลูกทับเต้าทับ กูคนแล ane, น้วน,น,นอนในเพื่อนนอนกระทับคนลนั่นแหละนั่นแหละเลยควางมควางออกไปแน่ว่ะโดยแต่ว่าคือเสียกอออกมากนี่คือเป็นไอ้เห็ดเองบอกเนี่ยโดยเห็ดเองไม่เคื่อกเกลบอกไม่เคือ์นเกาบอกว๋กินเมื่อไ้วเคิรเก่บอกดโอ้ดยพี่ตังเลยยนกันยังไร้อเรือเฮือนยืนหนไรแมนบอโดยอันนี้ใส่ยังไงขำไม่บอกทำไมไจะทนได้ใส่แต่ด้ออใสไม่ได้ใส่บ่ใส่บุลองอก บุลองไงยังมาทำมาใส่ยังทันดีสุย่านได้ไอพอหามาใส่ได้ไอเฮ้ยคือเห็นจนค่ำไม่เป็นนี่เอือย่านอยู่ได้ไอ้ลยมีแต่ว่าหาบุลองและใส่เนาะยังมาใส่จังอ่านได้บ่ยังทีนี้มันเป็นชาวไม้เม่ชาวไม้เลยโอ้แล้วแล้วสาปูนมาใส่ที่ไหนที่ไหนเป็นชาวไม้เนาะโดยอืมทางคุณยายเผนว่าว่า เอาสาปูนใส่จังดีนะอืมสาปูนใส่ก็ต้องได้เอาอนนะลงมาใส่ก่อนได้เสียเนาะฉันมันอันตรายเลยพี่น้องเลยวันนี้วันเอาชาไม่เอาแล้ววันก็จะปะบูดซีหายวันมือกระเจะมาเจียคานนะเออโอ้ยไผ่ต้มเบือดเทิงว่นนะหรว่าไผ่เลือดเทิงสัปดาหน้าที่ตายแล้วก็พังขโมยซะวันเขาไม่เหตุผลอะไรก็เห็ุได้กบโมงเขาเขาจะเอาแบบมัน ปั่นมือนะคับโบ้มีแต่ว่าสร้างมากกระบกเห็ดดวนทนได้ไอ้มันฮโบ้หัวมันเชีนะมือใดเห็นไหไฟกับใช้ไฟน้อยต่อหน้าหมูไก่โดยบนัสะนั่นเลยไม่ยาอกกับโบ้ี่อนใจม่ได้ตอกใชไฟได้ไตไ้าโดยเอ้าก็มีแต่สีประมาณนี้ได้มีแต่แบบว่าเรื่องห้องนี่ก็เห็ดให้งน้องเพิ่นเนาะเวลา อ่ามันจังโบนเย่กันเนาะไอ,ะ<ด>อ้เนาะอ่ามีแต่ว่าเมื่อนี้ก็ได้มาถ่ายบรรยาก,กาศให้กับพ่อแม่พี่น,อน้องเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องไอ้พิษพลาดประกันใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายก็ได้นะถามไทยหู้อ่ารายละเอียด,ยดยได้ละเนาะอ่าจังใดก็มีแต่ว่าเดี๋ยวสิได้กลับไปเฮ็ดเวียงานต่อโดยก็มีแต่ว่าจังใดก็ขอให้อ้ายและก็อ่าลูกเต้าครอบครัวาสู่ต่อไปเนาะโดยน้องเยาก็คือกันเด้อเดี๋ยวเมื่อหน้าทั้งนาละบ่าวสิเข้ามาหาอีกเด้อ จังใดก็มิเตบาตั้งใจเฮ็ดเวียกซอยแม่ซอยพ่ออย่าเป็นคนขนคิดื้อเด้อขอขอบุญขอยบ่าวเสียบ่าจิตอดนยต้้ให้ดยดมีแความเจ็บบ่ให้ได้ความขายบ่ห้มีขอให้บ่าวจิตร่ำรวย เดินทางคมตลอดปลอดภัยเด้อซ่าใถูกเอาโอเคสวัสดีมีให้คือกันเด้อเนาะเอาสบายดีไอ้สบายดีน้องสบายด,สายดีสบายดีนะ่อพี่น้องเลยเอาก็คือสีประมาณนี้น้อง่อพี่น้องเลยทางเมื่กอกเองกคือสิได้ข้อตัวจบคลิปเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางอ่าล่อเพิ่นเนียนี่ก็ได้เนาะอ่าเป็นผบุรักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยหาที่มาเพิ่นอ,งงานอ่าซื้ออ่าให้เนาะอืมนะก็ดีมุกดีใจนะเพิ่น อ่าในกาขอกาขอบุคุณเนาะ่ทางผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าอ่าอินดูอ่าอยากช่วยเหลือทางครอบครัวของเพิ่นจังได๋ก็ขอให้อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะอ่าความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้อ่าังใจปรารถนาเนาะอ่าสําหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องขอให้ FC เบิดทุกคนอยู่ดีมีแฮงอ่าบจิเองขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอเคเด้อ